ว่าสิ่งที่เธอทำคืออนาคตของเธอและคู่รักหนิงตั้งใจเสิร์ฟอาหารและขยันขันแข็งทั้งที่ลูกค้าเต็มร้านแล้วลูกค้าก็ถามน้องเหนื่อยไหมเนี่ยพี่เห็นเสิร์ฟอาหารไม่หยุดเลยแถมไม่พอยิ้มเก่งมากแล้วหนิงก็ตอบกลับไม่เหนื่อยหรอกค่ะขอบคุณมากนะคะแล้วก็ทานอาหารให้อร่อยทั้งๆที่เท้าของหนิงเจ็บแค่ไหนแต่หนิงก็ยังต้องฝืนทำงานแล้วหัวหน้าก็ตะโกนเข้ามาหาหนิงหนิงโต๊ะเก้ารออาหารนานแล้วนะแล้วหนิงยิ้มและตอบกลับได้ค่ะขอโทษนะคะหัวหน้าเดี๋ยวฉันรีบไปเสิร์ฟเดี๋ยวนี้เลยค่ะและคืนนั้นเธอก็เปิดโทรศัพท์อ่านข้อความบางอย่างที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลเธอเปิดมือถือของแจ็คแล้วไปเจอข้อความหนึ่งเดี๋ยวแจ็คเอาเงินจากหนิงให้เธอดาวน์รถนะไมอย่าคิดมากแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องเงินพอเจอข้อความแบบนั้นหนิงช็อกมือสั่นน้ำตาคลอเงินของฉันที่ฉันตั้งใจทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยเพื่อเอามาจัดงานแต่งงานแต่เขากลับเอาไปให้ผู้หญิงอื่นแล้วเธอก็ยืนหน้าบ้านรอเขาด้วยความหวังหวังว่าเขาจะอธิบายกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เขากลับมากับผู้หญิงอีกคนและก็พร้อมกับคำพูดที่ไม่เหลือเยื่อใยแล้วแจ็คก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาพร้อมกับไมค์พอหนิงเจอแบบนั้นก็รีบถามนั่นใครแล้วเงินที่ฉันให้ทุกวันแจ็คเอาไปทำอะไรกันแน่ฮะแล้วแจ็คก็ตอบกลับเหมือนกันก็เอาไปใช้กับคนที่เข้าใจฉันมากกว่าเธอไงพอไมค์ได้ยินแจ็คเข้าข้างก็ตอบกลับอย่ามาโทษแจ็คเลยเธอไม่รู้หรอว่าเขาเบื่อเธอแค่ไหนพอหนิงได้ยินไมค์พูดแบบนั้นก็หันไปพูดกับแจ็คฉันทุ่มเททั้งชีวิตให้ไม่ว่าจะตื่นมาขายหมูปิ้งแต่เช้าทำงานออฟฟิศจนดึกดื่นหรือแม้แต่ตอนเย็นมาเป็นเด็กเสิร์ฟก็เพื่ออนาคตของเราแจ็คเคยเห็นค่าของฉันบ้างไหมแล้วแจ็คก็ตอบกลับด้วยน้ำเสียงไม่เหลือเยื่อใยฉันไม่ได้ขอให้เธอ